สวัสดีครับคณะทำงานเมนเขาเรียกเมนอะไรแบบนี้
ไม่รู้รุ่นเก่าครับ
ไอ
เชิงกราน
เป็นเมรุโบราณรุ่นเก่า
เนินโบราณ
เมนโบราณนะแล้วเราทำกันเองใช่ไหม
ทำกันเองครับเนี่ย
เพื่อพระราชทานเพลิงศพให้กับอาจารย์
ทีมงานประมาณ10 กว่าคน
อาจารย์หลวง
หวง ครับอายุ101ปี80พรรษา
80พรรษาครับผม
ครับ ชื่ออะไรบ้างครับท่านแนะนำตัวเลย
ครับผมสุชาติแสงทองครับผม
ครับคนนี้
ผมประเสริฐรักษ์ครับ
ครับ
นพดลจุถูกครับ
ครับ
จิตรกรจุลาตนครับ
ครับผม
สมจิตหนูราม
ครับ
ผมหลวงมนต์ครับผม
ครับแล้วอยู่ที่นี่กันหมดเลย
ครับใช่ครับ
แถวนี้
ใช่ครับ
บริเวณ
ครับผมแต่ว่าผมเคยเห็นที่วัดโคกคอยนะ เช่าเมนแบบเคลื่อนที่แบบว่า
เมนเคลื่อนที่อันนั้น
ประมาณตั้งแต่ของวัดสูงด้วย เกือบล้านนะ4-6 แสนนะ
ใช่ครับ
อันนี้เท่าไหร่ได้
อันนี้อยู่ประมาณเราไม่ถึงแสนอ่ะ ประมาณ
ประมาณนั้น
7
50,000
ไม่เกิน 70,000อ่ะไม่เกิน 80,000นะถ้าพูดตามหลักนะ
ถ้าเปรียบเทียบกับ
ไอ้ตรงนี้พูดอย่างหนึ่งคืออันนี้ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจนะไม่มีค่าแรง
ไม่มีค่าแรงไม่มีครับ แต่ละคนมา
มันคล้ายๆกับของวัดโคกแย้มวัดโคกแย้มสูสีไหม
มาทำด้วยใจ
ของวัดโคกแย้มก็ใช่ครับแต่โคกแย้มไม่รู้ว่าเขา
สูสีนะ สูสีนะ
วัดพวกแกมันไม่มีเนี่ย
แบบไหน
แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ธรรมดานี่ทำเพื่อตาหลวง
อ๋อ เพื่อหลวงนะ
ครับ
ไม่ต้องบวกค่าแรงเลยนะ
ค่าแรง
ไม่มี
ไม่มีครับ
สุดยอดมากเลยพวกคุณ
มาเช้ากลับเนี่ย 2 ทุ่มบางที
มาทำด้วยใจ
สุดยอดมากพวกคุณสุดยอดมาก
เมื่อก่อนมันเป็นป่านั่นเลยนะต้นไม้ป่าเนี่ยชุดเนี้ย ตัดถางโอ้โห
ใช้เวลากี่วันถ้างั้นคุณว่าเป็นป่าตัดทาง
ประมาณนี้
ประมาณเกือบเดือนน่ะ
ถมทรายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ต่อหมด
ประมาณเดือนเกือบเดือนได้อยู่ประมาณนั้นเลยครับ
โอเค วันที่28พบกันใช่ไหม
ทีนี้ หลังจากนี้ก็
ได้ใช้งานจริงนะเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะผมนะเป็น อิสลามไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าชาวพุทธเขา
นี่ก็ที่ทำประธานก็
ไม่ใช่
อาจารย์จรัญผอจรัญภักดีวณิช
ชาวพุทธเขาส่วนใหญ่เขามาทำไมนี่ เขา ถ้าพระ100 ปีนี่เขาแบบทุ่มเทเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าก็เป็น
ทำบุญทำอะไรเขาจะมากันเลยจริงไหม
ใช่ครับ
มันเป็นอะไรเป็นถืออะไรไอ้พระ100 ปี บุญอายุสูงอายุสูงเหรอ
เขา เรียกเป็นพระครูอ่ะ
แก เป็นอาจารย์ด้วยเลย อันนี้ศิษยานุศิษย์
อ๋อ ครับครับครับ อ๋อแสดงว่ามีศิษยานุศิษย์เยอะ
เยอะ
เยอะเยอะเยอะครับ
80 พรรษาก็เยอะแล้ว
80 พรรษาเยอะเยอะโอเคงั้นขอบคุณมากทุกคนนะครับ
ครับผม ครับผมสวัสดี